ตกลงวันนี้ยังไม่เข้านะเงินหมื่นเฟสคนแก่
อ๋อใช่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์บอกเงินหมื่นเฟสคนแก่วันนี้ยังไม่เข้าครม.แต่ยังยืนยันว่าเป็นไปตามกรอบ ยี่สิบเก้า มกราคมวันตรุษจีน
อืม
นี่ โดยคุณจุลพันธ์เมื่อเช้านี้ก่อนเข้าครม.บอกเลย โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ยังไม่เข้าครม.ในวันนี้
ตอนแรกนึกว่าจะเข้าวันนี้เลยนะคะแต่ปรากฏว่ายังไม่เข้าแต่คุณจุลพันธ์ยืนยันว่าจะยังเป็นไปตามกรอบเวลาเดิมก็คือผู้สูงอายุจะได้เงินภายในวันที่
ใช่
ยี่สิบเก้า มกราคม หกแปด
ถามว่าติดปัญหาอะไรเรื่องจึงยังไม่เข้าครม.คุณจุลพันธ์บอกอยู่ระหว่างการจัดทำเอกสารราชการ
ไม่ได้ติดขัดปัญหาเรื่องข้อกฎหมาย เพียงแต่ว่าเป็นการทำกระบวนการให้ครบถ้วน รวมถึงรอความเห็นจากหน่วยงานต่าง
กฤษฎีกาหรือเปล่า
ๆ คุณจุลพันธ์บอกไม่กล้าตอบมันเป็นเรื่องของหน่วยงาน
อ่า
ทางนี้น่าจะกฤษฎีกาไหมคะ
ฮะ อ่าคุณพิชัยชุณหวชิระบอก กำลังพิจารณาเคาะจ่ายเงินหมื่นเฟสสอง มีหลายทางเลือก
เฟสต่อไปไม่มีแท้งแน่นอนทำแล้วต้องมีเงินจ่าย
เออยังไงเงินหมื่นคนก็ยังสนใจอยู่นะ อ่าเดี๋ยวดูอีก
เอามีคุณ มีคุณภูมิธรรม
นี่ น้องอ่านรัฐมนตรีคลังให้จบ
อ่าเอาคุณเข้ามาแล้วตัวเต็มใช่ไหมคะ
อืม
อ่ะคุณพิชัยชุนหวชิระท่านรองนายกรัฐมนตรีคลังท่านพูดถึงเรื่องการแจกเงินหมื่นเฟสสองก็คือแจกให้กลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยนักข่าวถามว่ายังไทม์ไลน์เดิมอยู่ไหมคะ
ยี่สิบเก้าตุลาไม่เกินอ่ะ
ยี่สิบเก้ามกรา
เอายี่สิบเก้ามกรา
อ่าคุณพิชัยบอกเรื่องนี้กำลังพิจารณาดูว่าจะดำเนินการอย่างไรขณะนี้มีการยื่นเรื่องมาแล้วผมพิจารณาในหลายทางเลือก
อืม
นักข่าวก็เลยถามต่อไปว่าเฟสต่อๆไปอ่ะมีเงินใช่ไหมที่จะดำเนินโครงการคุณพิชัยหัวเราะ
อืม
แล้วก็บอกว่าเราจัดก็ต้องมีเงินสิครับ
อืม
นักข่าวก็เลยถามต่อว่าแล้วจะเห็นการดำเนินการในเฟสต่อๆไปใช่ไหมคือคนเริ่มกังวลแล้วค่ะว่ามันจะจบอยู่ที่แค่เฟสสองไหมใช่ไหม
อืม อืมอืม
แท้งไหมจะแท้งไหมนักข่าวถามคุณพิชัยบอกยังเดินต่อและเดินอยู่
อืม
เดินต่อและเดินอยู่